สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนค่ะ คลิปนี้แม่ขาวก็บ่มีหยังหลายจ้ะ พามาเบิ่งบรรยากาศฝนตกค่ะพี่น้อง รอบฝนตกครั้งแรกค่ะ ของปีนี้จ้ะ ปีใหม่ปี พ.ศ. 2564 นี่ค่ะ มื้อนี้เป็นวันที่ 9 ค่ะพี่น้อง วันที่ 9 เดือนกุมภาพันธ์จ้ะ 2564 จ้ะ ฝนกำลังตก ตกจริงๆ ตกมาแต่มื้อคืนนี่แล้วจ้ะพี่น้อง ฝนเริ่มตกตอน 3 ทุ่มค่ะ ก็ตกมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ จ้ะ จนถึงเดี๋ยวนี้ เวลาก็ 10 โมงเช้าค่ะพี่น้อง ฝนก็ยังตกอยู่ค่ะ บ่มีลมค่ะพี่น้องจ๋า บ่มีลม มีแต่ฝน แต่ก็บ่ได้ตกแฮงมากมายค่ะพี่น้อง แต่ก็ตกเป็นเวลาโดนก็เฮ็ดให้ดินซุ่มดินเปียกค่ะพี่น้อง สำหรับตอนนี้แม่ขาวถ่ายอยู่หลังบ้านจ้ะ จับภาพจากห้องนอนค่ะ ถ่ายมาหลังบ้านจ้ะพี่น้อง เป็นสวนยางค่ะ สวนยางของคนอื่นดอกพี่น้อง บ่แม่น อันนี้เป็นสวนยางของคนอื่นค่ะ บ่แม่นของแม่ขาวค่ะ แม่ขาวมาจับภาพให้เบิ่งว่า ใบยางกำลังป่งค่ะพี่น้อง หลังจากที่มันร่วงไปแล้วเนาะ ผลัดใบไปแล้ว ใบอ่อนกำลังป่ง เท่าที่สังเกตมานะคะพี่น้อง ถ้าใบยางยังส่ำนี้อยู่นะคะ ลักษณะนี้ถ้าฝนมาแบบนี้นี่ บ่เป็นผลดีจ้ะ เพราะว่าหลังจากที่ฝนหยุดไปนะคะ หลังจากนี้ถ้าสมมุติว่าฝนหยุดไป แล้วกลับมาฮ้อนอีก แดดจ้าอีก แดดจัดอีก ใบยางกำลังอ่อนๆ อยู่จั่งซี้ก็จะลวก แล้วก็จะร่วงค่ะพี่น้อง บ่เป็นผลดีปานใดจ้ะ ถ้าฝนมาช่วงนี้ แต่ถ้าใบยางเขียวแล้ว ใบยางที่ป่งมาใหม่นี่เขียวแล้ว ฝนตกมาน่ะ อันนั้นบ่เป็นหยังค่ะ เป็นผลดีจ้ะ ตอนนี้ก็จั่งค่อยรอลุ้นเบิ่งค่ะพี่น้องว่ามันจะเป็นคือปีที่ผ่านๆ มาบ่ ถ้าใบยางยังอ่อนอยู่แบบนี้นะคะ เฮาก็จั่งค่อยมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งจ้ะ หลังจากฝนหยุดตกแล้ว ถ้าตามพยากรณ์อากาศกะวันที่ 9 ที่ 10 เนาะค่ะเนาะ ฝน ก็รอเบิ่งมื้อนี้ มื้ออื่นอีกมื้อหนึ่งค่ะ เอาล่ะจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แม่ขาวก็มาสั้นๆ แค่นี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ให้การรับชมคลิปนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ให้การติดตาม กดไลค์ให้แม่ขาวชาวบึงกาฬนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ แม่ขาวบ่มีหยังหลายจ้ะ ขอลาไปเพียงแค่นี้จ้า พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้า